จากนั้นนะครับ
มามาเดินมาลูก
ล็อกแบบนี้นะครับผม ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นฝาเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมเหมือนฝาสปอนเซอร์ที่พี่นนท์เปิดไปให้ดู
แชะ แชะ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 
แล้วนะครับ เอามาเกี่ยวไว้เห็นไหมมันจะติดกันง่ายนะครับผมมันจะไม่
แชะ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 
แต่ถ้าเป็นฝาโซดานะครับเห็นไหมมัน
ไหนจี้ไปถ่ายนะชนสินะชนไปไหนละ
มันจะลื่นแบบนี้
แชะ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 
ถ้าเป็นฝาโซดาต้องบีบให้แน่นนะครับผมแล้วก็งัด
ปนาไปเดินดิลูกปะ
ฝา
เนี่ยไปดูไปดูไปดูตรงนู้นปะ
อันนี้ขวดที่ใช้งัดเมื่อกี้นะครับผมนี่ใช้ฝาโซดางัด
แชะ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 
บีบเบาๆก็ขึ้น สอนเปิดขวดแก้วหน่อยเอาไว้โชว์สาวเอามาจัดให้น้องชายตอนแรก
ไหนถ่ายรูปปนาหน่อยค่ะ
ขวดโซดามาเกี่ยวกันแบบนี้ฝาชนฝานะครับผมแบบนี้เลย
เชะอืม มาถ่ายรูปปนาหน่อยแชะแชะ
จากนั้นนะครับให้เราเอานิ้วโป้งบีบล็อก
มาถ่ายรูปปนาจะลูก
ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นฝาเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมเหมือนฝาสปอนเซอร์ที่พี่นนท์เปิดไปให้ดูเมื่อกี้ที่แล้ว
เอาไปไหนแล้วลูก
เอามาเกี่ยวไว้เห็นไหมมันจะติดกันง่ายนะครับผมมันจะไม่ลื่น
ว้าย
แต่ถ้าเป็นฝาโซดานะครับเห็นไหมมันจะเกี่ยวกันไม่ค่อยติดนะครับ
อะแชะ
มันจะลื่นแบบนี้ถ้าเป็นฝาโซดาต้องบีบให้แน่นนะครับผมแล้วก็งัด แบบนี้เลยครับผมถ้าเป็นฝาเหลี่ยมจะงัดง่ายกว่านะครับผมอันนี้ขวดที่ใช้งัดเมื่อกี้นะครับผมนี่ใช้ฝาโซดางัดนี่นะครับผมฝาเหลี่ยมบีบเบาๆก็ขึ้น สอนเปิดขวดแก้วหน่อยเอาไว้โชว์สาวออกมาจัดให้น้องชายขั้นตอนแรก
ทำอะไร ขโมยอะไรครับ
นี้นะครับจากนั้นเอาขวดโซดามาเกี่ยวกันแบบนี้ฝาชนฝานะครับผมแบบนี้เลย
เอาปุนเอาไปเลยลูก
นี่นะครับมันจะเกี่ยวกันแบบนี้จากนั้นนะครับให้เราเอานิ้วโป้งบีบล็อกแบบนี้นะครับผม
ปนามางี้ลูก
ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นฝาเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมเหมือนฝาสปอนเซอร์ที่พี่นนท์เปิดไปให้ดูคลิปที่แล้วนะครับ
อืมมานี่ลูก อืม
เอามาเกี่ยวไว้เห็นไหมมันจะติดกันง่ายนะครับผมมันจะไม่ลื่น แต่ถ้าเป็นฝาโซดานะครับเห็นไหมมันจะเกี่ยวกันไม่ค่อยติดนะครับ มันจะลื่น
อ่าทุกคนบ๊ายบายก่อน
ฝาโซดาต้องบีบแน่นนะครับ
ทางนี้หนูทางนี้
แบบนี้เลยครับผมถ้าเป็นฝาเหลี่ยม